เข้าสวนเห็นแล้วเจ้าวันนี้ ช่วงนี้ก็ต้อง น่าจะได้เข้าทุกวันนะเริ่มเก็บผลผลิต เพราะอากาศมันก็เริ่มจะใกล้จะเปลี่ยนมาน้อยๆละ เริ่มเย็นมาน้อยๆ ผักก็เริ่มมัน เก็บได้ก็ต้องเก็บแล้ว อันที่เก็บได้ก็เก็บอันที่อันบ่แก่เตี้ยก็ละไว้พ่อง วันนี้วันนี้จะเก็บมะเขือส้มเจ้า เขือเทศ อันที่สุกก็สุกเนาะ สุกก็จะเก็บ เก็บไปทำอันซอสมะเขือเทศเจ้า เริ่มเก็บมะเขือเทศเจ้า ที่มันแก่ที่มันเหลืองก็เริ่มเก็บไว้ เก็บไว้สักสี่ห้าวันก็เริ่มทำซอสเจ้า มะเขือเทศที่เห็นปลูกนะ ปลูกเอง ขนาดนี้ขนาดนี้ป้านิดก็เก็บแล้วเจ้า บะแดงจัดบะไอ้บะสุกแบบ จัดจัดป้านิดก็เก็บละเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นะ มันจะแตก แตกมันอิ่มน้ำมันแตก นี่เริ่มเก็บก่อนเก็บแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันลืมต้นสี่ห้าวัน รสชาติก็ใจได้อยู่เจ้า ปล่อยไว้บ่ได้เนี่ยนี่เนี่ย เริ่ม มันสุกบ่พร้อมกันเนาะ มันจะเริ่มแตกไงป้านิดต้องเก็บ พันธุ์ใหญ่ๆนี่ขัวเล่บูเว่เจ้า มัน ออกหวานหวานน้อย บ่ออกเปรี้ยวป้านิดเป็นคนบ่ชอบเปรี้ยวไง <laughs> มาเด็ด มาเด็ดอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ด้านหน้าเด็ดอยู่ฝั่งด้านหลังด้านหน้าดูสิมันมันรกมันทึบไปด้วยต้น ผักต้นถั่ว อันนี้ก็เลยแวบมาข้างหลังมาเด็ดเอาข้างหลัง <laughs> มีแต่หญ้าทึบไปหมดมีแต่อัน ต้นผักปลูก กะระยะไม่ไม่ได้สักทีทุกปี รกอยู่นี่แหละทึบอยู่นี่แหละ เด็ดหมดละป้านิด ทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะแตก เอาไว้ในบ้าน สามวันสี่วันก็สุกหมดแล้ว อันที่สุกก่อนก็เอาต้มก่อน สุกทีหลังก็ต้มทีหลัง ค่อยๆไล่ไป ดู ลูกนี้นะพี่น้อง เมื่อกี้เอาไม่ได้ <laughs> เด็ดไม่ได้ ต้องเอามีดมาตัดเอา ยังไม่เข้าใจดีๆเลยว่าต้องตัดแบบไหน น่าจะ ไม่รู้เป็นยังไง ตัดไปแล้ว ออกมาเป็นพวงเลย ดูลูกนี้พี่น้อง ใหญ่ขนาดไหน ถ้าป้านิดทิ้งไว้กลัวมันจะแตกนะลูกนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ติดกัน มัน อันนี้ลูกเดียวค่ะ ขวาเลยบูเว ดูสิ วันนี้เก็บมะเขือเทศรุ่นแรกเจ้า ได้ประมาณนี้เจ้ารุ่นแรก แต่ป้านิดก็จะเอาไป ละไว้ในบ้านแหม สามสี่วันก่อนนะเจ้าก่อนที่จะทำอัน ทอดมะเขือเทศ เก็บสุกี้นี่เพื่อไปเหียนน้อย มันมีอยู่ในนี่เนาะ เอาไปใส่ถุงแช่แข็งไว้ ช่วงนี้กินกินเบื่อละสุกี้นี่ก็เบื่อละ อันนี้ก็จะเอาเก็บใส่ถุงแช่ช่องฟิตไว้เหียเจ้า สุกี้นี่นี่ บวบญี่ปุ่นนี่นะบวบฝรั่งนี่นะป้านิด เก็บสดๆนี่เลย เอาไปล้างทำสะอาดดีๆก็ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอคำแต่เขาอยากให้ได้ชิ้นใหญ่ก็ตัดชิ้นใหญ่อยากได้ชิ้นน้อยก็ตัดชิ้นน้อยป้านิดใส่ถุงแช่ช่องแข็งเลย กินก็ล้ำอยู่เจ้า ใจได้ใจได้ แก้ขัดสนตอนไอ้ช่วงฤดูหนาวเขาบ่มีผักสดเนาะ คลิปนี้ป้านิดก็ขอจบไปเพียงแต่นี้นะเจ้ากราบสวัสดีค่ะ ลาไปก่อนนะเจ้าจะได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้านิดด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ